สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คุยกันสบายๆอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ก็คุยเรื่อง คดีน้องแตงโมอีกนะคะว่ามันกำลังงวดเข้าทุกวันนะคะว่าเรื่องดราม่าที่เราเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องของ ฆาตกรรมไม่ชอบมาพากลน่ะมันก็เริ่มจะเป็นจริงแล้วนะคะก็อย่าให้ตำรวจน่ะอย่าเพิ่งสรุปสำนวนว่ามันเป็นอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นนะคะขอให้ ใช้เวลาให้นานๆนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามันมีเงื่อนงำจริงนะคะแล้วก็ คุณแม่คุณแม่ <laughs> คุณแม่ก็อย่าเพิ่งอะไรอ่ะ อย่าโลกสวยอะนะคะยอมรับลูกบุญธรรมอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่า เบื้องหลัง ที่เขามา ขอเป็นลูกเราอะนะคะมันมีอะไรซึ่งน่าน่ากลัวมากกว่านั้นนะคะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆอย่าโลกสวยนะอย่าซื่อจนเกินไปที่จริงอ่ะคุณแม่น่ะนะ ครั้งแรกเลยอ่ะ ถูกทางแล้วนะคิดถูกทางแล้วที่ได้ข้อมูลเชิงลึกมาแต่แรกเลยนะคะว่ามีการทะเลาะกันมีการบังคับขู่เข็ญทั้งทางร่างกายและจิตใจคุณแม่มาถูกทางแล้วไอ้จุดนั้นแหละคือจุดที่ทำให้น้องต้องตกเรือนะคะแล้วก็เสียชีวิตนะคะแต่หลังจากที่เราค้นเจอศพเราจึงมารู้ว่ามีบาดแผลเวอะหวะอีกนะคะแล้วบาดแผลนี่แหละมันเกิดจากอะไรอันนี้ต้องหาให้เจอให้ได้คำตอบนะคะให้ให้ได้คำตอบให้ชัดเจนเลยไอ้บาดแผลเนี่ยแหละมันเป็นอะไรตัวบ่งชี้ว่ามันเกิดจากอะไรนะจะบอกว่าใบพัดมันก็ต้องยุ่ยเปื่อยหรือว่า บาดแผลคงจะ ยุ่ยอะนะคะแต่นี่มันคมกริบนะคะตาตามที่คุณไทยบรรลือฤทธิ์บอกนะมันคม มันคมมากมันมันเนียนมากอะบาดแผลเหมือนของมีคมอะนะคะ แล้วก็ ทนายต่างๆก็ช่วยกันนักสืบโซเชียลก็ช่วยกันอันนี้แหละค่ะทำให้อะไรตำรวจซึ่งกดถูกแน่นอนตำรวจจะต้องถูกกดดันจากผู้มีอิทธิพลนะคะอยู่เบื้องหลังอันนี้นะคะจะเป็นใครก็แล้วแต่เราก็ไม่ทราบนะคะ ถูกกดดันแน่นอนนะคะแต่ไม่ยอมเปิดเผยเท่านั้นเองแล้วถูกกดดันจาก แฟนคลับนะคะแล้วก็โซเชียลทั้งหลายเนี่ยนะคะแล้วทนายนะคะแล้วก็ผู้ที่ มีประสบการณ์ทางด้าน พวกที่ อยู่ตามแหล่งอบายมุขอย่างเช่นคุณชูวิทย์เนี้ยนะคุณชูวิทย์ก็พูดน่าสนใจมากนะคะ บอกว่ามันฆาตกรรมแน่นอนนะนะคะแต่ว่ามัน จะเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นแหละนะคะคนห้าคนเท่านั้นแหละที่รู้นะคะแล้วมันก็เริ่มคลี่คลายนะสำหรับคุณโบซึ่งเป็นผู้ที่รับโทรศัพท์จาก อะไรอะกติกครั้งแรกนะคะก็คงจะไม่ได้รู้มาก ลึกซึ้งอะไรมากนะคะเพียงแต่ว่า การที่เขาคุยกันมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องที่เขาให้การกับตำรวจอันนั้นน่ะนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะแต่ก็ต้องขอบคุณคุณโบนะที่กล้าพูดความจริงนะคะแต่ความจริงอันนั้นมันควรจะมีมากกว่านั้นอีกนะคะคุณโบก็ได้ไปส่วนหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้ เราก็มาดูนะคะว่า ตามที่เราคิดนะคะว่ามันจะเกิดยังไงนะคะ ครั้งแรกก็คิดว่ามันน่าจะ เป็นการบังคับขู่เข็นนั่นแหละนะคะแล้วก็เกิดขึ้นรวดเร็วมากนะคะ แล้วก็คงจะต้องวางแผนอย่างดีนะ อาจจะต้องมีการใช้ยงใช้ยาอันนี้ก็แล้วแต่นะคะอันนี้เป็นข้อสมมุติเฉยๆนะคะอันนี้เราก็สมมุติเฉยๆนะว่าตามฉากว่ามัน มีคนตายอย่างนี้มีบาดแผลอย่างนี้นะคะมันจะเกิดยังไงแล้วก็เรือก็เล็กๆนะคะถ้าหากทะเลาะกันน้องโมก็อยู่มุมนึงเนี้ยไปไหนไม่ได้จะวิ่งหนีไปทางซ้ายก็ไม่ได้วิ่งหนีไปทางขวาก็ไม่ได้ใช่ไหมคะมันไม่ใช่อยู่ในที่กว้างนะคะฉะนั้นเมื่อเจอการเผชิญหน้ากับ สองคนนะคะ อ่าฉะนั้นน้องโมหนีไม่ได้เลยนะคะ อ่าแล้วไอ้การกรีดขามันอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะกรีดกริดแล้วก็ พลิก นะโยนลงในแม่น้ำเลยอย่างนั้นนะคะเลือดไม่ทันได้กระฉูดด้วยซ้ำนะคะฉะนั้นก็เป็นการ วางแผนที่ ที่อะไรอะ ที่โหดร้ายนะคะถ้าเกิดขึ้นจริงนะคะถ้าไม่เกิดขึ้นจริงก็ ก็ไม่เกิดขึ้นจริงก็อยู่ที่ว่าตำรวจจะสืบไปได้แค่ไหนนะคะ อ่าไอ้เรื่องฉี่เรื่องอะไรนะมันก็คือการแก้ตัวนะคะฉะนั้นไอ้คนที่บอกว่าฉี่แล้วเจอคนสุดท้ายเนี่ยจะจะซวยเอานะคะฉะนั้น ฉี่นี่ก็คงเป็นเรื่องที่จะโยนความผิดให้น้องโมเท่านั้นเองนะคะ ส่วน ถ้าเราเป็นน้องแตงโมเนี่ยถ้าเราเป็นแตงโมเนี่ย เราจะ เอาตัวรอดยังไงเนี่ยอันนี้มีคำถามสำหรับ คนต่อๆไปนะคะซึ่งจะตกเป็นเหยื่ออีกเราไม่รู้ว่าอีกกี่คนนะคะหลังจากลาลาเบลนะคะถูกมอมยาถูกฆ่าถูกลากถูกอะไรเงี้ยนะคะ ชัดเจนอยู่แล้วมันเกิดขึ้นจริงนะในสังคมนี้นะคะ แล้วก็ไอ้พวกไฮโซทั้งหลายเนี่ยที่ไฮโซสีเทาส่วนมากมันก็กำมะลอทั้งนั้นแหละหากินกับผู้หญิงกลางคืนหากินกับพวกพริตตี้หากินกับพวกดารานะคะ ที่ตกรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะคะพวกนี้มันจะหากินแบบนี้แหละนะคะ ธุรกิจสีเทาอะนะคะแล้วมันพวกพวกไฮโซนี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบว่าทำตัวหรูหรา มีรถหรู มีเรือหรู มีอะไรก็หรูก็แล้วแต่นะคะ ส่วนมากพวกที่สายเทาเนี่ยเขาก็จะมีมือพิฆาตคนหนึ่งอะที่ไปด้วยนะคะเขาตัวเขาเองก็ไม่ทำเองหรอกนะคะแต่อาจจะมีมือพิฆาตนะคะมือพิฆาตก็คือคนที่ลงมือทำนะคะเราก็ยังไม่ทราบว่าใครคนไหนนะคะ อันนี้มือพิฆาตก็คือพอเกิดเรื่อง ขัดขืนขึ้นมามือพิฆาตก็จะลงมือนะคะมันก็จะเป็นเหมือนมีนักเลงอ่ะมีนักเลงซึ่งกล้าเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอะนะคะ ทำงานร่วมด้วยโอ้ยโหดโหดเหี้ยมนะคะตอนนี้ทางที่ดีเลยนะ แตงโมไม่ควรรับงานประเภทนี้เพราะหนึ่งเราเป็นดาราใหญ่นะเป็นดาราที่มีชื่อเสียงแล้วก็ยังอยู่ในความนิยมนะคะแล้วก็มีศักดิ์ศรีเพียงพอไอ้ที่จะไปกับคนแปลกหน้าบอกว่าลงเรือชิวๆไฮโซนะอยู่วงการนี้ต้องรู้ดีอยู่แล้วว่าไฮโซจอมปลอมกำมะลอมันมีเยอะนะคะฉะนั้นไม่ควรที่จะ เสี่ยงไปเลยนะคะไม่ควรจะเสี่ยงครั้งแรกเลยไม่ควรจะเสี่ยงให้อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้นะคะ ควรจะไว้ตัวควรจะไม่เอาไม่สนใจนะคะ แต่มันก็ยังว่าแหละคนเราถึงคราวเคราะห์นะ ถึงคราวเคราะห์ก็คิดว่าไปชิวๆฉันคงเอาตัวรอดได้ฉันไม่สนฉันไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าไปแล้วจะเห็นใช่ไหมว่าลักษณะบ่งชี้เลยว่า ไม่ได้มีความคุ้นเคยไม่ได้มาสร้างความสนิทสนมนะเหมือนกับว่าจะเอาเหยื่อเนี้ยไปส่งมอบให้อีกคนหนึ่งซึ่งคนที่นำเหยื่อไปนี่จะไม่แตะต้องจะไม่แตะจะไม่แตะต้องเหยื่อให้ช้ำเลยนะคะเพราะว่าจะต้องส่งมอบนี่คุณจะต้องส่งในสภาพที่ดีที่สวยที่สุดไม่ใช่ ต่อสู้กันเลือดสาดกระเซ็นมาไม่ใช่นะคะจะต้องอทำให้เหยื่อนั้น พร้อมที่จะส่งนะคะไม่ใช่กินเองก็ไม่ใช่นะคะจะต้องเอาไปส่งมอบนะคะจะต้องเอาไปส่งมอบนะอันนี้คนเชิงลึกเขาเคยคุยให้ฟังนะคะเรื่องอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นผู้หญิงควรรู้นะคะว่าเราอยู่ในสถานการณ์นี้อย่างนี้เป็นยังไงนะคะแล้วก็ ทางที่ดีเลยเราก็คือเราไม่ต้องไปนะคะงานอย่างนี้ไม่ต้องรับงานอย่างนี้จะต้องไม่ไปหรือถ้าเจอเราไปแล้วรู้สึกไม่ใช่เราก็ต้อง ถอยกลับได้นะยังมีเวลาถอยกลับได้นะคะน้องแตงโมยังมีเวลาถอยได้นะตอนที่อยู่ในร้านอาหารบอกเออฉันไม่ feel comfortable ฉันไม่ เออฉันรู้สึกว่าไม่ไม่อยากไปก็ไม่ควรจะไปนะอันนี้เปลี่ยนใจได้นะคะ แล้วใครก็รู้จักน้องโมร้านอาหารก็รู้จักก็บอกว่าโอ้ไม่ไปหรอกเดี๋ยวขอกลับบ้านดีกว่านะเดี๋ยวเรียกแท็กซี่กลับก็ว่าไปนะคะ ก็ไปสิกติกก็ไปไปสิใช่ไหมฮะกติกรับงานมาก็ไปสิอืมใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ตอนนี้เราจะเอาเมื่อเราขึ้นเรือแล้วเราจะเอาตัวรอดยังไงอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ทางที่ดีน้องโมก็ควรที่จะ เออนะทำให้ ไอ้พวกนั้นน่ะตายใจซะนะคะว่าเอาละฉันไม่ดื้อหรอกฉันก็จะไปอ่ะสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยนะเหมือนกับ เอ่อเคลิ้มไปด้วยเลยอ่ะแล้วก็อย่าดื่ม ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในอันตรายอย่าดื่มนะอย่าดื่ม นะคะอย่าดื่มเด็ดขาดนะคะหรือทำเป็นดื่มแล้วก็โยนทิ้งซะอุ้ยโยนทิ้งง่ายมากเลยในแม่น้ำอ่ะโยนทิ้งง่ายมากถ้าหากว่ารู้ตัวนะคะว่าเครื่องดื่มอาจจะมีผสมผสมอะไรเราก็ไม่รู้อะเนาะเพราะเราไม่รู้จักเขาอ่ะเออ นะ ทีนี้เราเคยแสดง ละครนางเอก นะนางเอกส่วนมากก็จะรอดนะคะ แต่นี้นางเอกไม่รอดแล้วนะคะดังนั้นดิฉันก็คิดว่าไม่ดื่มแล้วก็เอาตัวรอดคือพยายามที่จะโอเคให้เขาตายใจว่าเราจะไปจริงหรือเราจะไม่ขัดขืนหรือเราจะไม่ต่อต้านนะคะพอขึ้นบกสถานที่ในสถานที่หนึ่งก็ โวยวายเลยอันนั้นน่ะได้อยู่นะนอกจากจะ มันจะประกบไปที่ลับหรือขึ้นลิฟต์ลับอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้หรือ จอดรถใต้ถุน โรงแรมสมมตินะเราก็ไม่รู้หรอกเป็นยังไงแล้วก็ อาจจะถูกบังคับอันนี้แต่ว่าก่อนจะ ก่อนจะนั่นนะเราก็ต้องหาโอกาสนะคะที่ขึ้นท่าเรือมันก็ต้องมีคนใช่ไหมมันไม่ใช่ขึ้นโรงแรมเลยไม่ใช่มันต้องมีคนนะคะฉะนั้นตอนนั้นแหละเราก็ชิ่งออกได้สบายนะคะฉะนั้นก็ให้เป็นหลักคิดนะคะว่าเราจะต้อง ฉลาดนิดนึงอะนะคะต้องต้องไม่ดื่มนะ ถ้าปฏิเสธงานอย่างนี้ได้ปฏิเสธแล้วก็ถ้าไปแล้วต้องไม่ดื่มนะถ้าไปแล้วถ้าถ้าไปแล้วก็หาทางชิ่งให้ได้นะคะชิ่งให้ได้โดย โดยเฉพาะที่สาธารณะนะ โดยเฉพาะน้องแตงโมใครก็รู้จักนะโวยวายไปเลยนะคะ เออนะคะนี่แหละทางรอดก็ขอให้ คดีนี้อ่ะเป็นคดี ก็ขอให้เราได้ตัวคนร้ายจริงนะคะแล้วคดีนี้ก็ ตอบข้อสงสัยของพวกเราได้นะคะแม้ว่าหลายคนจะเบื่อแล้วก็ตามนะคะแต่ว่ามันน่าติดตามตรงที่ว่า น้องโมจะตายฟรีหรือเปล่านะคะแล้วไอ้เงินสามสิบล้านน่ะคุณแม่มโนเอามันไม่ให้หรอกมันไม่มีหรอกนะคะมันไม่มีแน่นอนนะคะ มันจะเอาที่ไหนมานะเพราะพวกนี้ก็ยังหากินกับ ใต้กระโปรงผู้หญิงอยู่เลยนะคะจะเอาเงินที่ไหนมานะคะอ่าตอนนี้เราก็เลย บอกว่าคุณแม่จะต้องสู้นะคะครั้งแรกมาถูกทางแล้วนะประเด็นที่แม่ตั้งไว้นะมาถูกทางแล้วคือถูกบังคับข่มขู่ทั้งร่างกายและจิตใจให้ทำให้กระทำการที่น้องโมไม่ประสงค์ที่จะทำนะก็เลยเกิดการ ต่อสู้นะทะเลาะนะไม่พอใจนะคะแล้วไอ้ กรีด อะไรก็แล้วแต่นั่นก็คือเพื่อให้น้องน่ะลงน้ำแล้วก็ ตายนะจุดประสงค์ก็คือ อ่า คืออะไรอ่ะที่เขาบอกว่าพยายามฆ่านะคะ อันนี้ก็ต้องหาให้มันสมเหตุสมผลนะหาหลักฐานให้เจอนะคะคุณตำรวจนะคะฉะนั้นก็ขอหวังว่าก็คงจะได้หลักฐานนะคะแล้วในขณะนี้เขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะแล้วจะมาฟ้องดิฉันอีกนะคะแล้วก็เราก็คอยดูกันนะคะว่าตำรวจจะสรุปนะคะคดีนี้ยังไงนะคะก็ขอบคุณนะคะแล้วคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ